ลุงที่นี่ลุงปลูกมากี่มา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 กี่สิบปีแล้วอ้อยพวกเนี้ยหมายถึงว่า
ฉันปลูกตั้งแต่อายุฉันสิบ ยี่อายุยี่สิบสอง
ครับเดินเดินเดินเรื่อยๆก็ได้ครับ
ฉันปลูกอ้อยมาตั้งแต่อายุยี่สิบสอง
ก็คือพื้นที่ที่เนี้ยเราทำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยสิ
ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วตอนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ละมา
อืม เจ็ดสิบปีถึงไหมครับลุงที่ที่เนี้ย
น่ากลัวทึ่ง
พูดง่ายๆว่ารู้จักเคมีก็ใส่กันมาตลอด
ใช่ใช่
เราก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนไปใช้อย่างผลิตภัณฑ์อื่นเลยที่เป็นที่เป็นพวกสารปรับสภาพดินหรือว่าเป็นตัวพวกโดโลไมต์อะไรก็ไม่เคย
ไม่เคยเพิ่งมาใช้นี่แหละงวดที่ผู้ใหญ่เล็กเขาแนะนำนี่แหละท่านก็เลยเอามาใช้
พอใจไหมครับลุงพอใจ
พอใจ
พอใจมากไหมฮะ
มากครับ นี่ไงเนี้ยท่านมายอดเองนะไม่ได้จ้างขนาดนี้ ทำเองแหละ
เดินว่านเองเลยเหรอครับ
อืม
ต้นเลย โอ้โหข้างในนี่ยิ่งสูงเลย
ผิด ผิด
เนี่ยที่มันสมบูรณ์ใบมันต้องเป็นลักษณะยังไง
ถือว่าอ้อยนะถ้าถ้าสมบูรณ์ใบมันจะต้องตั้งแล้วก็เคี่ยวไม่มีโรค เพราะว่าศัตรูพืชมันไม่มากวน ถ้าใบไม่ตั้งถ้าเรื่องแสดงว่า อุ้ยน้อย พูดตรงๆเลย ฉันก็พูดอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยได้ไหมคะลุงอย่างเงี้ย
ได้ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ฉันกล้าคุยได้เลยเนี่ยนะ เนี่ยถ้าแกกลับไปฝนตกนะโอ้โหฉันกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะเลย เนี่ยทำไรเนี่ย มันต้องไม่ให้มีหญ้า ไม่ใช่ทำแล้วมีหญ้า อีหนูนได้เดือนกับยี่สิบวัน อีแปลงนู้นนะ